ส่วนกรณีการลงทุนเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเป็นการร่วมทุนสร้างหนังภาพยนตร์เรื่อง On Sunday ซึ่งรับเงินมาปกติ และมีสัญญาในการทำตามปกติ ส่วนเรื่องการเทรด ผมก็เป็นอีกบุคคลที่เคยลองเข้าไปลองเทรด ไม่ใช่ผู้ร่วมทุน ผมก็อยู่ในกลุ่มที่เสียไปไม่ได้อะไร เพราะผมไม่มีความรู้และเก่งเรื่องแบบนี้ และเบิ้ลเนี่ยยังทิ้งท้ายอีกนะคะว่า ผมเองก็ทำมาหากินปกติไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก และไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผมเพื่อให้เป็นข่าวนะครับ เผ็ดมันส์บันเทิง รู้ยัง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 คะว่าเผ็ดมันส์บันเทิงวันนี้มีเรื่องน่าสนใจอีกแล้วจ้า เพราะคนในข่าวเนี่ยอยากจะบอกว่าเผ็ดทุกคน ว่าแต่ใครจะเผ็ดใครจะเด็ดยังไงนะเนี่ย ไปติดตามกันเลยดีกว่าจ้า ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยจับตามาโดยตลอดตลอดกับคดี Forex-3D ว่ามีคนดังคนไหนเข้าไปเอี่ยวบ้าง เพราะช่วงนี้มีข่าวพิงกี้สาวิกาถูกคุมตัวไปเรือนจำก็ทำเอาหลายคนหนาวกันเป็นแถวแล้วล่ะจ้ะแม่ วันก่อนนั้นยังมีประเด็นของนักร้องอักษรบอใบไม้ ที่มีชื่อไปเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ด้วย ซึ่งในข่าวว่ากันว่าแม่พิงกี้เนี่ยโอนเงินให้2 ล้านบาทเพื่อทำหนัง ตอนแรกทุกคนก็โยงไปที่ใบเตยสุธีวัน แต่สุดท้ายมีข้อมูลหลุดนะคะว่า นักร้องบอใบไม้ไม่ใช่ผู้หญิงนะจ๊ะ แต่ด้านเป็นผู้ชายที่เคยมีข่าวว่าจะทำหนังกับพิงกี้นั่นเองจ้า ใช่จ้ะใช่จ้ะพ่อหวยมาออกที่เบิ้ล ปทุมราชคนดีคนเดียวของเดียนนี่เอง ล่าสุดเบิ้ลเคลื่อนไหวแล้วนะจ๊ะ ออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะว่า ผมเลือกที่จะเงียบแล้ว แต่คุณก็กล้าที่จะเอารูปผมไปลงแบบไม่มีการใบ้เหมือนเดิม แสดงว่าคุณก็กล้าที่จะให้ผมเสียหายในระหว่างทาง ที่ผมกำลังจะมีงานดีๆนะจ๊ะ ผมปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการรู้จัก เราอยู่ในวงการพี่น้องกัน เราต้องรู้จักกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และผมเองก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใคร แต่ถ้าจะให้ผมมีส่วนเกี่ยวข้องในการชักชวนแบบนั้น ผมบอกตรงๆ ว่าผมเนี่ยไม่มีแน่นอน สามารถเช็คการเงินหรือทุกอย่างของผมได้เลยจ้า ส่วนกรณีการลงทุนเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเป็นการร่วมทุนสร้างหนังภาพยนตร์เรื่อง On Sunday ซึ่งรับเงินมาปกติ และมีสัญญาในการทำตามปกติ ส่วนเรื่องการเทรด ผมก็เป็นอีกบุคคลที่เคยลองเข้าไปลองเทรด ไม่ใช่ผู้ร่วมทุน ผมก็อยู่ในกลุ่มที่เสียไปไม่ได้อะไร เพราะผมไม่มีความรู้และเก่งเรื่องแบบนี้ และเบิ้ลเนี่ยยังทิ้งท้ายอีกนะคะว่า ผมเองก็ทำมาหากินปกติไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก และไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผมเพื่อให้เป็นข่าวนะครับ อุตาอุตา คราวนี้เข้าใจกันแล้วนะนะนะนักร้องบ้านๆคนนี้เขาฝากมานะฮ่าน่าเอ็นดูจริงๆ พี่เบิ้ลห้วยไร่เอ้ย เอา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 หยอกหยอกหยอก แม่ทำเอาเหล่าแฟนคลับและวงการตลกเนี่ย เมากันสนุกปาก เมื่อซุปตาตลกอย่างพี่หม่ำ จ๊กมกนั้นเนี่ย ไปทำตาสองชั้นในวัย 57 ปีจ้า ซึ่งตอนแรกบรรดาชาวเน็ตก็เมากันสนุกปากนะคะว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสงสัยพี่หม่ำเนี่ยอยากจะหล่อตอนแก่ แและเพื่อนๆในวงการก็ให้ฉายานะคะว่า ตลกหล่อตาหวานแก่พี่หม่ำไปแล้วเด้อค่ะเด้อแต่งานนี้พี่หม่ำเนี่ยก็รีบออกมาแก้ข่าวนะคะว่า ไม่ได้ทำเพื่อความหล่อ แต่แก่แล้วตามันตกแล้วมันก็บางตาดำถึงขั้นขนตาแยงทุกวัน และมีน้ำตาไหลออกมาทุกวันเช่นกันโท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 ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายเดือน ไม่รู้ว่าขนตาพ่อเนี่ยเข้าที่หรือยังนะ
มันเหมือนใครมันล้างตาอยู่ใช่แล้วโดนแดดเนี่ยจะรู้มีอาการเลยว่า จะแสบตา
แล้วกระแสโซเชียลที่พูดถึงเยอะมากเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างคะพี่หม่ำคะ
ถ้าไอ้หนุ่มมันไม่แคบไปไม่มีใครรู้แล้ว มันโทรมามันโทรมาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแคบไปมันเห็นหน้าเรามันก็หัวเราะมันหงายหลังหัวเราะเลย เพิ่งได้2 วันเองอ่ะมันหัวเราะแล้วมันหัวเราะอะไรของมันวะเราก็ยังไม่กล้าดูหน้าตัวเองอยู่แล้วมันแคบไปลงนี่ก็ไปเป็นเรื่องเป็นยาวเป็นราวใหญ่โตเลยตอนนี้
แม่แล้วตอนนี้ชินกับตาใหม่หรือยังเนาะ
บางทีไม่กล้ามองกระจกบางทีเดินผ่านกระจกก็เฮ้ยเมื่อกี้เจมส์จิหรือเปล่าวะที่เดินก็เฮ้ย ไม่เลยไม่กล้าเดินผ่านกระจกเดินผ่านที่เฮ้ย นั่นเดชแวบๆใครวะไม่โอ้ยไม่ใช่ตัวกูเองตัวกูเอง
ตาเริ่มจะเข้าที่แบบนี้มีคนชมบ้างหรือยังคะพ่อ
คือไอ้เท่งมันชอบอำเนี่ยเวลาพี่โมโหเนี่ยผมไม่โกรธหรอกเพราะหน้าตาพี่มันน่าสงสาร บางทีมันก็อายตัวเองแหละแต่ไอ้เราไม่คิดว่าศัลยกรรมเราคิดว่าเราเปิดหนังตาขึ้น เป็นการรักสุขภาพตาของเราเราคิดอย่างนั้นนะ
อยากจะบอกอะไรถึงผู้ที่บูลลี่เราไหมนะ
จริงๆแล้วเขาไม่ได้บูลลี่หรอกผมว่าเขาอยากจะหยอกผมมากกว่าแฟนคลับผมครับผมว่าแฟนคลับผมเขาอยากเห็นเดิมๆหน้าเดิมๆแต่จริงๆแล้วมันมีปัญหา
นั่นนะสินะหน้าเดิมของพ่อเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วแต่ระดับพ่อถ้าใครจะมาบูลลี่อีกเนี่ยใช้เงินฟาดปากมันเลยค่ะรักนะคะรักนะคะ เผ็ดมันส์บันเทิง